ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาคณิตศาสตร์นะคะเอาเสริมวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็บอกว่านะคะอ่ะ เขียนเป็นตัว หนังสือนะคะเอาเขาจะให้โจทย์มาเนี่ยเป็นตัวเลขอาราบิกและให้ลูกตอบโจทย์โดยการเขียนเป็นตัว หนังสือนะคะเอา เดี๋ยวก่อนที่จะเขียนเนี่ยเรามาทบทวน อ่า ตัวเลขกันก่อนนะคะ เอาลูกดูนะคะ อ่าจำนวนเท่าไหร่ลูก ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะห้าสิบเอ็ดมีห้ากับหนึ่งใช่ไหมลูกอ้าวเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าหออาหาไม่โท ห้าสออิบอสิบอเอดอเอ็ด ห้าสิบเอ็ดจำนวนต่อไปเท่าไหร่คะเจ็ดสิบ สามอ่าเจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสามใช่ไหมลูกอ่าเจ็ดสิบสามเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าจอเอดอ เจ็ดสออิบอสิบ สออามอสาม เจ็ดสิบสามเอาต่อไปจำนวนเท่าไหร่ลูก หกสิบสองใช่ไหมคะอ่าหกสิบสองมีหกกับ สองอ่าลูกก็เขียนเป็นตัวหนังสือเลยหออกกหกสออิบอ สิบ สอองอสอง หกสิบสองอ่าจำนวนต่อไปเท่าไหร่คะ ห้าสิบแปดใช่ไหมคะอ่าห้าสิบแปดมีห้ากับแปดอ่าลูกก็เขียนเลย หออาหาไม่โทห้าสออิบอสิบ ปอแอดอแปดห้าสิบแปดอ่าจำนวนต่อไปเท่าไหร่คะเก้าสิบสี่เก้าสิบสี่มีเก้ากับสี่ใช่ไหมคะอ่าเราก็เขียนเป็นตัวหนังสือเลย กอเอาเกาไม่โทเก้าสออิบอสิบ สออีสี่ไม่อีกสี่เก้าสิบสี่เอาต่อไปสุดท้ายจำนวนเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเอาเราก็เขียนเลยเป็นตัวหนังสือ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง รออ ยอลอยไม่โท ร้อย หนึ่ง ร้อยต่อไปในส่วนของแบบฝึก อ่าก็คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราฝึกอ่านนะคะ ก็จะให้เป็นโจทย์มาเป็นเลขอาราบิกอ่าลูกก็ตอบโจทย์โดยการเขียนเป็นตัวหนังสืออ่าจำนวนเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ด ลูกก็เขียนเลยหออาหาไม่โทห้าสออีบอสิบอเอ็ดดอเอ็ดห้าสิบเอ็ดอ่าจำนวนต่อไปเท่าไหร่คะเจ็ดสิบสามอ่าลูกก็เขียนเลยจอเอดอเจ็ดสออีบอ สิบสออามอสามเจ็ดสิบสามเอาจำนวนต่อไปเท่าไหร่เอ่ยหกสิบสองเอาเราก็เขียนเลยหออกกอหก สออีบอสิบ สองอสองหกสิบสองเอาจำนวนต่อต่อไปเท่าไหร่คะห้าสิบ แปดอ่าเราก็เขียนเลยหออาหาไม่โทห้าสออีบอสิบปอแอดอแปดห้าสิบแปดอ่าจำนวนต่อไปเก้าสิบสี่อ่ะลูกก็เขียนเลยกอเอาเกาไม่โทเก้าสออีบอสิบสออีสี่ไม่เอกสี่เก้าสิบสี่อ่ะ ต่อไปก็หกสิบเอ็ดลูกก็เขียนเลยนะคะหออุกหกสออีบอสิบอเอดอเห็ดหกสิบเอ็ดอ่ะ ต่อไปห้าสิบเจ็ดลองลูกลองฝึกเขียนเองนะคะห้าสิบเจ็ดเก้าสิบหก ห้าสิบสองและ แปดสิบเก้านะคะอ่าเมื่อเขียนเสร็จแล้วต้องทบทวนดูก่อนนะคะ พร้อมกับฝึกเขียนชื่อชั้นด้วยนะคะ